สวัสดีครับ ผมหนอนะครับกรณ์ นียพันธ์เจ้าของ character KORNDOLL ครับผม เดิมทีตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนสะสมของเล่นนะฮะ เก็บพวกตุ๊กตาเซลลูลอยด์ตุ๊กตาสังกะสี ไขลานอะไรพวกนี้ฮะ ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มีงบจะซื้องานเซลลูลอยด์เกรดเยอรมัน เกรดญี่ปุ่น เราก็ซื้อได้พวกตุ๊กตาเซลลูลอยด์ราคาถูกๆ ซึ่งมันจะบาง มันก็จะแตกหักเสียหายง่าย สุดท้ายก็อ่ะทำเองดีกว่า เดิมทีไม่ได้ตั้งชื่อฮะ มันเกิดจากว่า packaging ของผมเนี่ยทำฉลากไว้ แล้วเราก็เขียนไว้ว่าชื่อเราเนี่ยกรแล้วก็เป็นรูปตุ๊กตา แล้วก็ handmade resin doll พอปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกับอ่ะทำไวนิลแล้วสั่งโรงงานจีนแล้วเราก็เลยตัดคำว่า handmade กับ resin ออก ในฉลากมันก็เลยมีแต่คำว่ากรกับคำว่า doll หลังจากนั้นใครเขาก็เห็นเขาก็เรียกกรดอกรดอมาตลอดเนี่ยแหละฮะ ArtVenture Fun x Fandom นะครับ ก็คือจะเอาพวกกลุ่มศิลปิน Character Design เนี่ยฮะ เอา character ของตัวเองเนี่ยแหละ มาสร้างการผจญภัยของตัวเองผ่าน Character Design เนี่ยแหละครับผม ตัวของผม character KORNDOLL เนี่ย ในเมื่อ character เราเนี่ยมันมาจากของเล่น เราก็นึกถึงว่าถ้าเด็กเล็ก ๆ อย่างเงี้ย จะให้ไปผจญภัยแบบผู้ใหญ่มันก็คงยาก มันก็คงอันตรายมีข้อแม้สารพัดนะฮะ ให้เด็กผจญภัยผ่านจินตนาการของตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นการพูดถึงอนาคตของตัวเองไปในตัวด้วย คอนเซ็ปต์ผมก็ประมาณนี้แหละ อย่าลืมไปชมงานกันนะครับ ArtVenture Fun x Fandom ที่ The ICONSIAM นะครับ ช่วงเดือนเมษายน ก็จะมี แปด ศิลปิน แปด Character Design เราจะมีทั้งงาน Painting ภาพพิมพ์ Sculpture Toy เอ็น เอฟ ที มีหลากหลายให้เลือกชมเลือกดูกันนะครับ อย่าลืมมากันนะครับ